เคครับผมก็ มารีวิวกันครับผม ผมจะรีวิวแบบคลิปเดียวเลยนะ ยกเว้นเทนงูนะครับผม เทนงูผมยังไม่มีนะ ก็ตัวอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ ตัวแรกก่อนเลย จะรีวิวทีเดียวเลย ผมขี้เกียจแหละ โอเค ถ้าโจมตีอะไรต่างๆก็ <coughs> ก็จะเป็น ประมาณนี้นะผมดูเอาเองเลย ต่อไปก็ 5,000 เปลี่ยนท่านะครับผม ไม่เห็นจะเปลี่ยนอ๋อมี skill กด skill กดปุ๊บเป็นการหยุดเวลานะครับผมนี่ไงหยุดเวลาบนหัวอ่ะ 5,000 7,500 เปลี่ยนท่านะครับผมเป็น Full AOE ก็ประมาณนี้ ต่อไป1 ล้านนะครับผมอันนี้เปลี่ยน skill โอเคเปลี่ยนท่าโจมตีปุ๊บ บึ้มปล่อยบอลลงนะครับผม บึ้มปล่อยบอลลงโอเคก็ ต่อไป500,000นะครับโอเคก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วรอมันเดินเข้าวงก่อน กด skill เหมือนจะเป็นเปลี่ยนนะครับผมมันเปลี่ยนนะปึ๊บ โอเครู้สึกเหมือนจะ bug นะครับผมก็ตามนั้น <laughs> bug ก็ไม่ว่ากัน อ่ะต่อไป ปึ๊บถ้าโจมตีก็ ปล่อยขึ้นพลังสีขาวนะครับผม200,000ต่อไป300,000เปลี่ยนท่านะครับผมพลังโจมตี2 ล้านนะ ปึ๊บโอเคปล่อยบอลขาวดำมา ต่อไป1 ล้านนะครับผมต่อไป3 ล้านเปลี่ยนท่านะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปล่อยชาร์จบอลนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงมา ก็เป็นบอลขาวดำก่อนแล้วปล่อยแสงตามมานะครับโอเคก็ประมาณนี้ต่อไป4 ล้านตีเป็นแอร์นะครับต่อไป5 ล้านเปลี่ยนท่านะครับผม ปึ๊บ โอเคท่าเดิมมันเป็น skill กดโอเค1 2 3ปึ๊บ โอเคไม่มีผลโอเคน่าจะ bug อีกตัวโอเค รู้เรื่อง โอเค ต่อไปก็ ตัวนี้ต่อเลยโอเค มาดูท่าโจมตีกันก่อนเลย ปึ๊บพุ่งไปฟันนะครับผมพุ่งไปฟัน เดี๋ยวอัพ500ต่อไปอัพ1,400นะครับเปลี่ยนท่านะ บึ๊บโอเคมันเป็นการพุ่งมาแล้วฟันรัวๆโอเค2,300ต่อไป3,700เปลี่ยนท่านะครับผม ปึ๊บอ๋อเหมือนเดิมแค่พุ่ง warp พุ่งแบบเร็วเหนือแสงแล้วก็ warp มาทีโอเค ไม่ได้เหนือแสงหรอกกูพูดเวอร์ไปงั้นแหละโอเคต่อไปอัพ10,000นะครับผม damage เป็น200,000ปึ๊บท่าโอ้ยก็เท่เลยนะพุ่งไปฟันแบบเป็นคลื่นเลย ต่อไป300,000เป็นตีแอร์นะครับผมเดี๋ยวรอมันเข้าวงก่อน ขายมาตัวนี้เลยดีกว่าเสียเวลา ปึ๊บโอเค โอ้เดี๋ยวนะเอ้ยเหมือนจะเป็นพุ่งด้านบนแล้วลงมาฟันด้านล่างโอเคก็ประมาณนี้ต่อไป1 ล้านนะครับผมโอเคมี skill กด โอเคถ้าไม่เปลี่ยนนะครับโอเค skill กด1 2 3ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิมโอเค สุดยอดเลย น่าจะ bug อีกตัว เอาจอ bug ตัวนี้ก็เป็นตัวได้จากโค้ดนะครับผม โอเคตัวได้จากโค้ดนะตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเลย โอเคยังไงก็ต้องรีวิวอยู่ดีได้จากโค้ดแล้วก็สุ่มได้จากตู้ Z ด้วยมั้งแต่เอ้ย ตู้ X หรือ ตู้ Y ตู้แรกเลยอ่ะมันเป็นตู้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> มันสุ่มได้นะก็โจมตีก็ง่ายๆแล้วผมปล่อยคลื่นพลังโอเค300ต่อไป600เปลี่ยนท่า ก็พุ่งด้านบนแล้วโจมตีต่อไปเปลี่ยนท่าปุ๊บ อ่ะก็เหมือนเดิมครับผมก็ประมาณนี้โอเค แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นตัว summon ได้นะครับผมนี่ เรียกประตู gate warp ออกมาแล้วก็เสกเป็น มังกรโจมตีหรืองูยักษ์นี่แหละจำไม่ได้ <laughs> ต่อไปอัปเกรดก็จะเรียกอันนี้นะครับผม นี่ เรียกอะไรมันเป็นกระรอกปะ เอาหัวดูหายไปไหนละ มองไม่เห็นนะมันตี 0.1 วิอ่ะ นี่ไงเรียกงูออกมาโอเคไม่ใช่มังกรนะต่อไป 10,000นะเรียก Demon Lord ออกมาเป็นตัวยักษ์นะครับผมอ่ะ แล้วต่อไป 15,000ต่อไป 90,000ต่อไป 150,000นะครับผมอ่ะ โอเคก็จะเรียกมังกรออกมาโจมตีนะครับผม เปิด gate warp ตรงนู่นแล้วให้มังกร warp มาลงตรงนี้นะโอเค <laughs> ก็12 ล้านนะครับผมปึ๊บ โอ้จะเป็นการ มัน stun ตั้งแต่วางเลยนะครับผมตัวเนี้ยลืมบอกไป โอเคก็จะเป็น summon skill summon นี่แหละผมไม่ชอบ skill summon ในมือถือเพราะว่าไอ้นี่ไงไอ้ตัวแรกเป็นตัวกระรอกนะครับผมไม่รู้เลือดเท่าไหร่นะ <laughs> มันจะมี3ตัวนะครับผมที่ summon มานะมันจะเป็นกระรอกลิงแล้วก็ตะขาบนะครับผมแต่ผมไม่รู้เลือดไง ตัว โอเคเริ่มจากกระรอกอัปเกรด 19,000เอ้ยไม่ใช่ตัวยักษ์เริ่มจาก 19,000 เป็น 300,000ที่เป็น Full AOE นะครับโอเคต่อไปก็ 35,000โอเคก็ตันแค่นี้นะครับผมตัน 560,000นะครับผมตี5วิเลขะ30โอเคเป็น Full AOE อยู่นะครับตัวยักษ์แล้วต่อไปกระรอก เฮ้ยกระรอกอยู่ไหนวะ กระรอกมันรู้สึกจะบั๊กนะครับผมบั๊ก นี่ไงตะขาบที่ผมบอกอ่ะ แล้วกระรอกเหมือนเดิม เอ๊ หายไปไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอละ โอเค 1,000แล้วอัพ 14,000 damage เป็น 5,000 ตี 0.1 วิต่อไป 22,000 เป็น 13,000 ตี 0.1 วิเหมือนเดิมนะครับก็ตี first นะก็ประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าใครรู้เลือดมอนนี่ไงอีกตัวหนึ่งตัวนี้แล้วก็กระรอกแล้วก็ตะขาบนะครับผม โอเคใครรู้เลือดมันก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมไม่รู้จริงๆว่ะโอเคในมือถือมันกดดูไม่ได้เนี่ย โอเคครับผมเจอกันเหลือเทนงูนะเทนงูเดี๋ยวถ้าเข้าตู้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทีหลัง